เห็นว่าก็
อ๋อ
เพิ่นว่ากัน
สบายดีป้าลุง
สบายดีปะลุง สบายดียามเช้าๆปะลุง
อาลงไหมคุณ
ยังเอา ตะเบียงมาอยู่นี่บ่ซะ
ใช้อัน ใช้อันถ้วยบวงฮะ สบายดีพี่น้อง พากันนั่งดีๆในตี้ลอย
หนูน้อย หันเขาลูก
ลกก้าอีกแล้วเอ้ยเออลกก้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นักลูกไก่แล้วเออ
จะเป็นยังไงแล้ว
กับข้าวเฮาก็สิมี
ลกเมื่อหา สูบน้ำดำจากหน่อยจากเหล็ก
อิหยังอันนี้ยำปลากระป๋อง
เอาแพงกิ้งมาเนี่ย นอนแพง
พอน้องมิ้นขึ้นเมื่อเห็ดกินยำปลากระป๋อง
นี่จะมักนาวจังแล้ว ใส่มักนาวครึ่งหมา
สีสันไปตาหลากินเนาะ
ยำปลากระป๋อง
โอ้ยก็รอคือพระเจ้าเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เอาหยังกันเด่น
แก้วได้อันทงยาง
ไหนเอา คือใส่ตรงอย่างที่จำเขาตรงอย่างนี่บ่เนี่ย
อืม
ใส่จานเนาะอันเนาะ
อืม
ใส่จานทำไปได้เลย
จะไปได้มาติ
มาแล้วมีอยู่จานหนึ่ง ใส่คุกเลย
อยู่คุ
อืม เสร็จนะ ความลงรถ
เอาลงซะก่อนเนาะอันนี้
ปิ้งไก่ พี่น้องเอ้ยยำปลาปองแล้วก็แจ่วป่นเทียงเตาแก๊สมาเมื่อกี้นี่
แก้ว ไปป่นเอาแจวน้องแคท
จะใส่แจ่วยังดอก
แจวผักแพรว
ป่นยังฮะแจ่วแก้ว
โอ้ เป็นตาแซ่บอีหลีแจ่ว
อ่าโทษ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 
กับข้าวเราก็เป็นตานัวอีหลี
เนาะแต่น้อยอี
เป็นตาแสบตานัว
โอ้เตะดังดองๆเลยประเดี๋ยว
ปาดมาตีนพะโล้แท้นี่ คือป้าไอ้ผู้ยมันช้องคือผู้นี่เอาแต่เหงามันนี่นะ
โอ้ย
แฟนบ่เคยเห็นงู
สิได้ยินหยังดอก
อย่าอย่าปล่อยไปดิขยะนี่
อ่ะบ่เดี๋ยวนี้บ่
เฮากันอยู่
มือคืนได้นอกข่อยพานว่าได้เก็บเห็ดปวกมาเนาะคืนก่อนนะบ่ ใช้ดอกหนึ่งได้ใช่
ทั้งสิแตกหมดเลยอย่าลืม
ไม่ดู
อืม
มันคนละหมู่
หน่อย
ร้อยปิ้นหน้าเข้ามาพี่
มีนยำออกคำบอกกินนะยำห้าว่าวนี่
ไล่ไล่
ไปจอดไปจ้ะ
ไปแล้ว
มาบริเปิด
มาเด้อพี่น้อง จะเศร้าน้ำกันจังสิลุยงานต่อเด้อมื้อนี้
มาเด้อพี่น้องขี้ข้าวขี้ข้าวโอ้ย
อย่าเนี่ยเด้ออย่าเด้ออย่าเนี่ย ท่านได้ขลุ่นได้นี่ก็ได้
เอาไปเนาะ
อารมณ์อะไร
นี่มังนาวแล้ว ขลุ่นซะก่อนขลุ่น
ถึงกันอยู่ดอกเนาะ
เทิงเทิงเทิง
ป้าแม่เนาะ
โอ้ยร้อยร้อยร้อย
จุนี่จุนี่อย่าเด้อ
เอาน้องไปดู
โอ้ดูนี่
นี่เด้นี่ น้องใหญ่นี่นะเอาเจ้าอีก
โอ้
เอาเจ้าของไปแม่ผู้ผู้
ยำปลากระป๋องปิ้งไก่ จ้ำปลาแดกอ้าวนี่สาว
เห็นอยู่บ่
มันมันเลยก็บ่จัก
เห็นเมนูอยู่บ่ ฮะ
หากะลูกกาได้หามัดมา
บ่บ่ ไปหาแล้ว
ปืนเอามาเลยพี่น้อง
ใหญ่เห็นกระไรก็เก่าแล้วเนาะ
อืมเอาว่าเอาว่า
หึงไปหึงไป
ยังก็ขึ้น
ง่ายจำข่าว
ทำกัน
โอ้อยากกินน้ำแน่
อย่าไปหาใจนะนี่นะ
ตอนเช้าเขาบอกเขามาช่วยมากไปสีแดดอีกอะ
เราใส่
เนี่ย
เพิ่นก็จนยากอยู่
คอยกินแล้ววังเช้านี่ ไปหาหน่อไม้ก็ลบมา
สั่นข้างนอกแล้วบ่
อืม คอยไประยะยากตกเยอะกินแล้วก่อน
ตักแม่แม่กินได้หรอ
มาแล้วแม่
จักมันเมียอยู่
จะทำจริงไหม
แซ่บพี่น้องเว้ย อืมหกโมงเนาะ
เก็บปักแหวนจะได้ลอยมากินแกงมา
เฮ้ยแล้วก็
น้อง
เห็นไหมล่ะ
ยอดง่ายขนาด
บาดเถอะ
ของเรา
จัมโบ้เลยบ่
อืม
อืม
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เด้อ
โอ้ยหากันก็ยืนหน้ากล้อง นี่คือบ่ได้กินข้าวได้
แบบสิ
อืม
ปูนไปกินข้าวปุ้นบ่ไปเร็วๆ
หมอใหญ่ซูซีกันเนี่ยมึงมาฝากของหัวนะ
อืมจูเนียร์ก็ง่ายแล้วนะ
อืม
จูเนียร์ตันกว่าอีก
อืม หมอจูเนียร์ตันเลยเดี๋ยวนะ ตะกี้แต่มีแต่หมอนี่แกะ
ฝากให้ป้ามด้วยเนาะ
ไงต้องถึงกับพา ดิ มันคือได้มาเป็นคน
อืม
เอาอีช่วยดิจ้ะ
ลบมา
เลือกเอ้ยแล้วงามทำไมกินนะ
ไป
มันไปผ่าเสื้อออกก่อนจะจำไปให้
พังนะ
อืม
ใครพูด
ตัวดำหน้าตัวแล้วไปผ่า
ใครพูด
ผ่ามันกระดำเลย อืมชอบ
ใครอยู่ดอกฝากอะเฮามีเบอร์เขา
โทรไปเลยเนาะ
อืม โทรไปโลด ฝากจาก หาว่าโซ่ก็
จังเลย
เขาก็มีแล้วคนพูด มาจำ
ของหาฝนที่ตกมากกับว่ามีพี่น้องเอ้ย ว่านคือว่าลิ้นอยู่นอกหรือเปล่า
แม่น
ไป
บัดนี้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้อยากไปเมืองเลยตกมาโลดเนาะ
อืมตกมาโลด
ให้มีน้ำโลดบัด ฮ้อย
เอา
มักนาคตีกล้องไปแม่ เห็นแต่ข่อยกับเจ้าได้นี่ คนละทีมไปอยู่นี่ก็ได้โอ้ย ยิ้มได้มันไหลกันมันตีเขาใครที่มันบ่ตีลังกา เอาแบบซี่ไปเลยเฮ้ย
ขอกินค่ะ
อีเบื่อมันขึ้นมาได้เลย มันบ่เลย
นี่เรื่องมันขึ้นมาได้ร้อยเลย
แซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
เหตุการณ์บ่คาดคิดพี่น้องเมื่อกี้
อืม เยอะ
ฮักกับ
เห็นแต่ข่อยคนเดียวบ่
นะ
เจ็ดนาทีพอละ
เห็นสองคนก็ก่อยแล้วก่อยว่า
เย็ดจังวิธีหลายๆ
ฮักกับ เจ็ดนาที
โอ้
เจ็ดอีกแล้ว
อยากกินบัตตี้
เกือบเจ็ด
แปดนาที
โอ้ยเจ็ดคือว่าอะไรนะ
แปดนาที
นะนะ
ว่า จะวื้อบ่นะ
พี่เอาพี่เจ็บบ่
จะวื้อบังหน้า
เอ้ยเย็ด
เห็นลูก
มื่นขออีกขึ้นห้าแม่ใหญ่
ฮะ
มื่นขออีกขึ้นห้าแม่ใหญ่
โอ้โอ้
แต่บ่พอสิ
ไม่ติ้งมาให้ไปนำเด้อ
ไป
ไม่ติ้งที่ไปกับบ่ซินเด้อบาทเนี่ย
เจ้ากะเพรา
เบิ่ง
อยากไป
หัวเผาฟ้า
อย่าเบิ่งกูไว้
บอกให้พอดา
เป็นหยัง เอ้า บ่ได้บ่
ให้ตัวอัดเบิ่งก็ได้พอดา
อ่ะต่อกับมือดำนา
ให้พอดาเบิ่งตัวอัดก็ไป
เฮ้ยปลาคนพระ
ไปหาคนสิบคนเจ้าไป
เจ้าน่ะเมื่อถาน้ำคอย
แม่ดิ้งไปพอดาไปแม่ตอดไป
เจ้าน่ะเมื่อถามคอยมันจริงมากมันจริงกับเมื่อเอา
มาใช่
ของปัง
เออ
การกับถามมาน้ำกันมืออื่นเยอะตอนแรกแล้ว
โอ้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 
ไปนำกันนั่นแหละ
โอ้ ปูแล้วบอกว่าชื่อขาไก่มันให้นี่ชื่อขาไก่มันให้บ่ชื่อ
ครับไก่อิหยังขนม
คอยบอกว่าบ่ต้องชื่อปิ้งไก่ชื่อขาไก่มันชื่อคุย
เด้อขาไก่นี่นะ ขาปิ้งไก่
เฮ้ย ขนม
ขาไก่บ่เห็นบ่
บ่
เอ้า
ในอยู่ตู้เย็น
แม่น บ่แม่น
แนวนั้นบ่
นมธรรมดา
ก็เดี๋ยวว่าขาไก่อีหลี
เข้าใจคนละอย่างเนาะ
อืมเข้าใจคนละแนว
ก็เลยได้ขาไก่ปิ้งมา
ขาไก่ธรรมดาบ่มีขาไก่ปิ้ง
ขาไก่ธรรมดากับพี่อยู่
เจ้าเนี่ยบ่ชื่อไอ้ข่อย
ขึ้นไปยังซื้อ
อีเบื่อ
เออนี่เอาอันนี้มาดีกว่าใช่ไหม
เอา
เมื่อยเล่นเลย เมื่อยก็เป็นเนาะเจ้าก็ได้
ผีดิบก่อนไอ้ยูนี่นะ
จะไว้จำมา
เดี๋ยวว่า
ตามมาบ้างสิถาม
ได้
มือมืออื่นไหนร้อยสิเมื่อน้ำตอนที่สิไปน้ำข่อย โอเค บ่ได้เมื่อภัยได้เด้อ
ไม่ทิ้งไม่ดึงมาเอาได้
เมื่อเอา
คำ
เย้กันน้องเย้กันน้อง
มันนอนอยู่พูด
โอ้ยจ้าจู นอนรับไปเลย
สินอนรับบ่ ฮะ เมื่อคืนนี่เจ้านอนน้ำไผคืนนี่
งานเจ้า
เมื่อเล่นเมื่อไหนผมทำไมเลยมา
มันนั่นแม่เต็ง
หืม มั่ว
แม่ดีอะไร ดีอะไร
สรุปแล้วเจ้านอนน้ำไผ
นอนน้ำปะดา ปากตัวอ่อนเท่าลุงตัวอ่อน ป่าดานอนน้ำป่าดากับบุญตัวอ่อน
มันก็น่าเอามาล้อก่อน
เมื่อมาตอนดึกมะนาวนอนก็จะจอดอยู่
เจ้าเห็ดจะไปพอ
ถ้าคันตุ้มประห่มไห้มันยันเลยนะ
ตุ่มพ่อมันเจ้า
แต่งานก็
มันหูเมื่อเลย
ก็จะรอดอยู่
อืม ครับตุ่มกับบ่ตุ่มเบิดนะ เจ็บเหนียวเธอกับยันเนาะทำมาห่อน
เอาเป๊ปซี่กินทำนี้ แล้วก็ซี่กิน
ไหนพี่หน่อย เอาที่เร็ว แล้วอยากกิน
อะไรเลย
สิบเก้า อยากจอนะ
เก้า
มึงผ้าลายตาเฮ็ดที่ออกลายเนาะ
เฮ้ย
สิบครึ่ง
ตัวสิบเก้า
นายที่จะเพือกอยู่กับบ่เนาะ
อืม
คืออย่าไปเนาะเฮ็ดปวก
มองได้ก็เป็นตะมี
ไปบอกเดียว
ทำลายยังซะเนาะ
ปวกมันเอา
มาได้
จะน้อยน้องมันขึ้นมาหรอกลูกพี่มันมาก่อน
ก็ได้จักนาทีแล้ว
เผาโลกาเผาให้ปวกนะจ๊ะ
อืม เผาลูกเผาหา ปลวก
อันยังมาเห็ดตอกเขา
บอกมาแล้ว
ตกนะ จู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 
พอแล้วเฮากัน
ลาแล้ว
ลาเลยพี่น้อง
อะไรเอาตังค์ที่มือไว้
ยังสองอันขอบคุณคุณหลายๆพี่น้องทุกผู้ทุกคน จะมองทุกบอลที่เขามาเบิ่งที่เขามาชม พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ
งานแล้วก็ปิดที่เขาแล้ว
ไปแล้วพี่น้อง